สวัสดีครับ PLC Automation โดยผมเองตั้งตระกูลนะครับ ก็เรามาฝึกเขียนโปรแกรม PLC กันด้วยฟังก์ชัน Rising and Falling edge pulse นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ห้า แล้วนะครับ เป็นเป็นแบบฝึกหัดที่ ห้า ที่จะให้ให้ผู้ที่สนใจหรือนักศึกษานะครับ ได้ไปทดลองทำดูนะครับ หรือไปศึกษาทำความเข้าใจกับฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเทคนิคการเขียนโปรแกรมมาแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เรามาดูว่าไอตัว Rising and Falling edge pulse เนี่ยมันทำงานกันยังไงนะครับ มาดูหลักการและความหมายคำสั่ง Rising edge pulse ก็คือ มาดูสัญลักษณ์ด้วยนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ เหมือนหน้า contact เอ็น โอ แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเราคีย์ในโปรแกรมจะขึ้นรูปนี้ขึ้นมา ส่วนตัว falling edge pulse ก็คือลูกศรชี้ลงนะครับ มาดูตัวลูกศรชี้ขึ้นกันก่อน หลักการก็คือ ลองนึกภาพตามเสมือนเราเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวลูกศรชี้ขึ้นเนี่ย อย่างตรงนี้สมมุติตรงนี้เป็นสวิตช์ไอตัวตรงนี้เป็นสวิตช์แล้วมีฟังก์ชัน rising ตัวลูกศรเนี่ยเข้ามาใส่ด้วย เวลาเรากดสวิตช์ on ปุ๊บเนี่ยสัญญาณมันจะถูกส่งออกไปนะครับ สัญญาณมันถูกส่งออกไป ส่งออกไปเพียงหนึ่งเพานะครับ ลองดูจินตนาการดูตามนะครับ เอานิ้วกดสวิตช์ลงไปปุ๊บ สัญญาณจะถูกส่งไปหนึ่งเพาหลังจากนั้นตัวสวิตช์หน้า contact ตัวนี้มันก็ดับ มันจะ on แค่แค่เสี้ยววินาทีนะครับ มันจะ on เร็วมาก แล้วมันก็ดับไป แต่ output มันก็ได้รับสัญญาณไปหนึ่งเพามันก็ทำงานได้ ส่วนตัว falling นะครับ ก็เหมือนกันลูกศรชี้ลง หลักการเหมือนกันแต่ตรงกันข้าม ถ้าตัวลูกศรชี้ขึ้นก็คือ ตอนเรากด on สัญญาณจะถูกส่งไป แต่ถ้าตัวเป็นตัวลูกศรชี้ลง เวลาเรากด on สัญญาณจะยังไม่ไป จนกว่าเราจะปล่อยมือ พอเรากดลงปุ๊บสัญญาณยังไม่ไป พอปล่อยมือปุ๊บ ทันใดนั้น สัญญาณจะถูกส่งไปตอนเราปล่อยมือขึ้นนะครับ จะตรงกันข้ามเพียงเท่านี้ ส่วนวิธีการนำไปประยุกต์ใช้งาน ก็ลองมาดูวงจรกันก่อนนะครับ ผมจะเขียนวงจร เป็นวงจรสวิตช์เพื่อที่จะสั่งหลอดไฟสวิตช์หนึ่งตัวกับหลอดไฟหนึ่งตัวนะครับ ใช้สวิตช์กดติดแล้วก็ปล่อยดับ เขียนร่วมกับฟังก์ชัน Rising and Falling edge pulse นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตัวนี้ครั้งแรก กดปล่อยธรรมดา หลอดไฟจะติด ถ้าเรากดปล่อยอีกครั้งหลอดไฟจะดับ จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับ โดยใช้สวิตช์ตัวเดียวในการควบคุม แล้วก็มีหน้า contact เดียวด้วยนะครับ ถ้าเป็นการต่อวงจรรีเลย์จะไม่สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวงจร PLC สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่คือความพิเศษ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนก็เหมือนเดิมครับ ผมใช้ ผมใช้ตัวนี้เหมือนเดิม ก็มีปุ่ม ปุ่ม Start นะครับ ปุ่มสวิตช์ตัวนี้ Start ผมกำหนดให้เป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็หลอดไฟที่ที่จะแสดงสถานะ ก็ให้เป็น เอ็ม สิบ นะครับ งั้นเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยว่าวิธีการเขียนไอ้ฟังก์ชันตัวนี้ มีวิธีการเขียนยังไงบ้าง อันดับแรกก็เปิดโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work ทู ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็มาที่ New Project เลย New Project ก็เลือก อ่ะผมก็เลือก เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู เหมือนเดิม เลือกอะไรก็ได้นะครับ ก็เขียนตาม เขียนตามโปรแกรมนี้เลยนะครับ มี เอ็ม หนึ่ง โดยฟังก์ชัน falling edge pulse แล้วก็ผ่านมาที่ เอ็น ซี ตัว เอ็ม หก แล้วก็สั่งที่ output เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า กับ เอ็ม หก ตัวนี้ผมกำหนดขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะดูผลก็คือตัว เอ็ม หนึ่ง คือสวิตช์ตัว เอ็ม สิบ คือหลอดไฟ เราจะดูแค่นี้ตัวนั้นก็คือเป็น <coughs> เป็นการออกแบบเพื่อให้มันทำงานได้ตามเงื่อนไขนะครับ วิธีการเขียน ให้เรากดที่ Shift เอฟ เจ็ด ตัวนี้นะครับ กด Shift แล้วก็กด เอฟ เจ็ด ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือคลิกเอาตรงนี้ก็ได้ กดขึ้นมาแล้วก็ใส่กำหนดเป็น เอ็ม หนึ่ง คือสวิตช์นะครับ เอ็ม หนึ่ง คือสวิตช์อ๋อขออภัยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเป็น rising แต่เราต้องการเป็น falling ก่อน เดี๋ยวพอเขียนโปรแกรมเสร็จผมจะอธิบายว่าทำไมต้องต้องเป็นชี้ขึ้นหรือชี้ลงอะไรยังไงนะครับกำหนดเป็น falling ก่อนนะครับ เอ็ม หนึ่ง นี่นะครับ ตัวชี้ขึ้นก็คือ Shift เอฟ เจ็ด ตัวชี้ลงก็คือ Shift เอฟ แปด นะครับ แล้วก็มี เอ็ม หก กำหนด เอ็ม หก เป็น เอ็น ซี แล้วก็มาที่ เอฟ หก คลิกที่ เอฟ หก แล้วก็กำหนด เอ็ม หก เป็น เอ็น ซี แล้วก็ใส่ Output ทางด้านขวานะครับ ก็ Output เป็น internal relay นะครับกำหนดเป็น เอ็ม ห้า Output กด เอฟ เจ็ด ก่อนนะครับ เอฟ เจ็ด แล้วก็ใส่ เอ็ม ห้า นะครับ แล้วก็ Self Holding เอาไว้ด้วยนะครับ กด Shift แล้วก็กด เอฟ ห้า ก็ใส่ เอ็ม ห้า นะครับ ก็จะได้มาแล้วหนึ่งบรรทัด แล้วบรรทัดต่อมานะครับ บรรทัดต่อมาก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เป็นสวิตช์ตัวเดียวกันเลย ตัวนี้ก็ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็ เอ็ม หนึ่ง เป็นสวิตช์ตัวเดียวกันตัวแดงๆเมื่อกี้นะครับ คือสวิตช์ตัวนี้เลย ผมกำหนดสมมุตินะครับ เป็นสวิตช์ตัวนี้ ก็เป็นตัว rising นะครับ เพราะว่าตัวนี้เรากำหนดเป็น falling ตัวนี้เราจะกำหนดเป็น rising เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมนะครับ ก็กด Shift เอฟ เจ็ด อ๋อ ไม่ใช่สิ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วนะครับ Shift เอฟ เจ็ด แล้วก็ใส่เป็น เอ็ม หนึ่ง จะตรงกันข้ามกันกับตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวเดียวกันแต่ส่งสัญญาณตรงข้ามกัน ตัวข้างบนเนี้ยจะส่งสัญญาณเมื่อเรากดลงไป แล้วปล่อยมือ ตอนปล่อยมือถึงจะส่งสัญญาณ ส่วนตัวนี้พอกดปุ๊บนี่ส่งสัญญาณปั๊บเลยนะครับ แล้วก็กำหนด output เป็น internal relay เป็น เอ็ม หก นะครับ ก็กด เอฟ เจ็ด นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็ม หก เดี๋ยวตรงนี้เราใส่เป็น output ตัวหลอดไฟเลยก็ได้นะครับ กำหนดเป็น เอ็ม สิบ เลยนะครับ เอ็ม สิบ จะได้ง่าย จะได้ไม่ต้องเขียนหลายบรรทัดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Self Holding ของ เอ็ม สิบ ก็เป็น เอ็ม สิบ เหมือนกันนะครับ เอ็ม สิบ เสร็จแล้ว ก็กด เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ หรือ Compile ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้โปรแกรมออกมาแล้ว ทีนี้เราจะ Simulation ร่วมกันกับชุดนี้นะครับ อันดับแรกให้เรา Simulation ที่ตัวโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work ทู ก่อนก็คือตัวที่เขียน Ladder Diagram ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Debug แล้วก็ Start Simulation นะครับ คลิกตัวนี้เอาไว้ เวลามันโหลดเสร็จมันจะได้ดับลงไปนะครับ ทางนี้ Simulation เสร็จแล้ว แล้วก็มาซิมตัวออกแบบทัชสกรีนครับ เป็น จี ที Designer สาม นะครับ เอาไว้ออกแบบทัชสกรีน อันนี้ก็มาที่ Tool มาที่ Simulation แล้วก็มาเซตก่อนนะครับ เซตดูว่ามันตรงกันไหม Connection กับไอตัว จี เอ็กซ์ Simulation ทู Simulator ทู ตัวนี้ครับ มันจะมีแบบ Simulator เฉยๆ กับ Simulator ทู นะครับ สำหรับของผมเป็น จี เอ็กซ์ Work ทู มันก็จะมีโปรแกรม Simulator ทู ติดมาด้วย แล้วก็เลือก Simulator ทู นะครับ Apply โอเค เสร็จแล้วก็มาที่ Tool แล้วก็ Activate เลย ก็ Simulation เลย ทีนี้มันก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เป็น ก็อต หนึ่งพัน นะครับ ก็คือหน้าจอทัชสกรีน โชว์ทุกอย่างที่เราเขียนไว้นะครับ ก็จัดหน้าจอให้มันดูง่ายๆก่อน ย่อหน้าจอออกมาครับ ให้มันดูง่าย ทีนี้สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ Simulation ทั้งคู่เลย ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ปุ่ม พี บี หนึ่ง Start เนี่ย ผมจะกด อ่า เนี่ย กด แล้วก็กดอีกครั้ง แล้วก็จะดับ กดแล้วก็จะติด กดแล้วก็จะดับ นะครับ ตัวนี้ก็คือวิธีการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ เราจะไปประยุกต์ใช้กับวงจรเงื่อนไขแบบไหนก็ได้ เพราะว่าหลักการของมันก็มีอยู่แค่นี้ก็คือ กดแล้วส่งสัญญาณกับตอนปล่อยแล้วส่งสัญญาณนะครับ อย่างตัวนี้ ถ้าผมกด กดแช่ไว้ แล้วปล่อย มันจะติด เพราะว่า ถ้าดูบรรทัดที่สองบรรทัดนี้เทียบกันนะครับ บรรทัดที่จะทำงานก่อนก็คือ ถ้าเรากดแช่ไว้แล้วเราปล่อย ตัวนี้พอกดปุ๊บมันจะส่งสัญญาณปั๊บทันที เพราะฉะนั้นตัว เอ็ม หก มัน เอ็น ซี ก็คือรอตัดวงจรตัวนี้อยู่ ถ้าเรากด เอ็ม หนึ่ง แบบกดเร็วๆอ่ะ กดเร็วๆ มันจะทำงานเฉพาะตัวบรรทัดที่ห้าเนี่ยนะครับ M เอ็ม หก ก็จะ on on มันก็จะตัดวงจรตัวนี้ แต่ถ้าเรากดกดแช่ไว้แล้วปล่อย มันจะทำให้ ตัวนี้ทำงานทีหลังตัวนี้ ก็จะทำให้ เอ็ม สิบ ทำงานด้วย ถ้าเรามองด้วยสายตามันอาจจะมองไม่ทันนะครับ อันนี้ผมกดเร็วนะครับ มันจะดับ ถ้ากดเร็วอีก เห็นไหมครับ สังเกตที่ เอ็ม หก กับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หก ถ้ากดเร็ว เอ็ม หก จะทำงานก่อน เพราะว่าเป็นตัวลูกศรชี้ขึ้น ทีนี้ผมกด กดช้านะครับ กดช้าแล้วปล่อย กดแล้วก็ปล่อย ก็จะทำให้ตัวนี้ทำงานก่อน แล้วตัวนี้ทำงานทีหลัง เนี่ย ถ้ากดช้าแล้วปล่อย มันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการกดเพื่อจะเพื่อที่จะใช้ปุ่มเดียวในการควบคุม กด on หรือกด off ก็ใช้วิธี ตอนกด on กดแช่ แล้วก็ปล่อย ตอนกด off กดไว แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะเป็นหลักการง่ายๆแค่นี้นะครับ สำหรับวงจรที่เป็นพวกรีเลย์หรือวงจรอย่างอื่น ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีฟังก์ชันเสริมพวกนี้ พวกนี้มันจะเป็นฟังก์ชันเสริมของโปรแกรมนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับ สามารถทำได้หลากหลาย ส่วนในคลิปนี้ ก็มีมีรายละเอียดที่มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะทำคลิปคลิปละเรื่องนะครับ เพื่อให้ค้นหาดูง่ายใน YouTube นะครับ ถ้าทำทำหลายเรื่องรวมกันเดี๋ยวจะหาไม่เจอกัน ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ